หก คู่ หนึ่ง นาที ชี้ทางรวยกับเซียนล้มโต๊ะ อังคาร สิบเอ็ด มิถุนายน เริ่มที่คู่ วี พี ในศึกกระชับมิตรทีมชาติ โปรตุเกสเหนือกว่าไอร์แลนด์ลูกครึ่งครบ สอง ใครอยากได้ทีเด็ด วี ไอ พี คู่นี้ แอดไลน์มาเลยครับ ที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้น ต่อในคู่ สอง ฟุตบอลโลกโซนเอเชีย ญี่ปุ่นเหนือกว่าซีเรีย สอง ลูกครึ่ง ล่าสุดบ้านซีเรียบุกไปถล่มถึง ห้าศูนย์ มั่นใจต่อซามูไร ใส่กิ้ง มาที่คู่ สาม หกโมงเย็น เกาหลีใต้เหนือกว่าจีน สอง ลูก คู่นี้ สอง นัดหลังก็ยิงห่าง สาม เมตร ต้องต่อเกาหลีของดีเอเชีย มาที่คู่ สี่ กระชับมิตรทีมชาติอาเซอร์ไบจานเหนือกว่าคาซักปป คู่นี้บอลสูสีนะ ออกได้ สาม ทางอยู่รองคาซัก ผมว่ายันไหว มาที่คู่ สี่ บราซิลซีเรียเอโบตาโฟโกเหนือกว่าฟูมิเนเซ่ครึ่งลูก สถิติชี้ชัดหลังๆเสร็จโบตา ต่อโบตาโฟโกไม่ดีโม ปิดท้ายเลดบูบากันติโนเหนือกว่าแอตเลติโกมิไนโลปป คู่นี้เฮดทูเฮดชี้ชัดว่าแพ้ทางมิไนโล ไม่เคยแพ้เลย รองทีมเยือนเดินสะดวก ฝากกดติดตามช่องเซียนล้มโต๊ะกันไว้ด้วย